วันนี้วันเสาร์เอากระเป๋าไปสี่กระปุก เย่ อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะคะ น้องคนดูตื่นกันได้แล้ว เดี๋ยวก็หมอนแตกหรอกคลิปนี้พี่อโซมาเปิดรับคนเข้า clan นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องการรับคนเข้า clan พี่อโซจะบอกน้องคนดูว่าใครที่ผ่านไปผ่านมารบกวนฝากกดติดตามฝากกดใจให้พี่อโซด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะเข้า clan รบกวนดูคลิปให้จบทำตามจะได้เข้า clan เลิกพิมพ์ว่าสนใจเลิกทิ้ง ยู ไอ ดี แล้วดูคลิปให้จบแล้วทำตามนะคะ clan KG ภายใต้การดูแลของพี่อซอมีทั้งหมด สิบแปด สาขา พี่อซอยืนสาขาหลักเอง สาขานี้ test นะคะ สาขา สองถึงสิบแปด ไม่ test ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย สายฟรีเล่นไก่เข้าได้ ไม่บัตรเปลี่ยนชื่อก็ไม่เป็นไร พยายามหาให้ได้ภายใน เจ็ด วัน ใครสนใจกดดาวน์โหลดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นน้องคนดูไปค้นหาพี่อซอด้วย ไอ ดี พันอะไรท่าอย่างนะคะ ใครยังงงไปกดดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ ส่วนใครไม่เห็นลิงก์คอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าไม่เห็นลิงก์นะคะ หลังจากที่น้องคนดูกดดาวน์โหลดและกดติดตั้งแอปไดโนเสาร์แล้วเรียบร้อยค้นหาพี่อซอแล้วเรียบร้อยทักแชทเข้ามาค่ะว่าต้องการจะอยู่สาขาไหน ต้องการจะ test สาขาหลักหรือต้องการไม่ test เข้าเลยสาขาสองถึงสิบแปด ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่สำคัญการจะเป็น KG พวกคุณทุกคนต้องทำทัวร์และส่งทัวร์ได้นะคะ